เดม
มิตซูบิชิ
ตอนนี้นะคะอยู่ที่ดอนเมืองค่ะ
เตอร์เตอร์ไง
วันนี้เรามากับ
เฮ้ยเออเราไม่ได้เอา
นิก
GoPro
พี่กุ้ง ฝน
เราไม่ได้เอาอันนี้มา
เจ๊จิ๋ว
GoPro มายกมือด้วยมาค่ะ
เจ๊จิ๋วซัง แล้วก็คนนี้ค่ะ เลขอะไรนะ ไอ้แก๊งอะไรนะ 4E 4E อันนี้ 4 King
นี่บอกให้ทายาตรงนี้ไม่ทา
เราจะไปไหนคะวันนี้ เราไปไหนคะ
เซี่ยงไฮ้ครับ
Shanghai Disneyland ค่ะเจอกัน พี่ทำอะไรพี่ พี่ทำอะไรพี่
กินข้าวไงพี่
พี่ไม่ไหวแล้ว พี่ไม่ไหวแล้วเหรอพี่ ไหนกินโชว์ดิ หนัก ดูนางดิ ยังไม่ทันจะบินไปไหนเลย ยังไม่ทันจะไปไหนเลยกินข้าวก่อนเหรอ ดูองฟอง ดูมาด้วยกันปะเนี่ย ดู
ไม่มันยังร้อนอยู่
Let's get lost tonight. I'm feeling like I'm ready to get lost tonight. Yeah. Oh, let's get out of sight and move around the darkness. Let's get lost tonight.
เฮ้
Oh,
ถ่ายรูปกัน
I'm tired of no love. I won't give up. So I'm a free fall like birds from the sky. I'm lost and love struck, but I won't give up. Because this feeling I can't deny. I know that you wanna tell me that you're sorry. Tell me, did you feel like
มีด้วยเสือตัวใหญ่ไหม ใหญ่เหรอ
ตัวใหญ่มากเนี่ยพูดเลยเหมือนก็
ตัวใหญ่มาก
เหมือนเพื่อนเยอะไหมเยอะมาก
มากเหรอ
Acting like I want. Let's get lost tonight. Feeling like I'm ready to get lost tonight. Yeah. Oh, let's get out of sight. Move around the darkness. Let's get lost tonight. Oh, I'm tired of no love. I'm a free fall like birds from the sky. I'm lost and love struck,
เห็นไหมเห็น เห็นเด็กแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายแล้ว อะไร
ไม่เป็นไรอยู่ดีไม่เป็นไร
โอ้ โอ้สาธุนะโอ้สา
ดูโอเคดูโอเคไม่เป็นไร
ทุกคน โอ้ใจเย็น
ทุกอย่างโอเค
ขอเพลงหน่อยขอเพลงหน่อย
ไหนบอกจบแล้ว
โอ้ฟังใจเย็น
จบแล้วใช่ปะ
ดูหน้าว่ะ
จบแล้วใช่ปะ จบแล้ว
นี่มานี่ พี่ลัง พี่ลัง หันมาบ๊ายบาย
เพื่อนน้องฟองเพื่อนน้องฟอง
เพื่อนน้องฟองเหรอ
ไม่รู้จัก
เพื่อนน้องฟอง
怎么样？还想要那些金银财宝吗？那你就来对地方。
有本事来呀！准备，瞄准，开炮！
เหมือนเราลอยอยู่เลย
ไม่ต้องกลัว
อันนี้เขาแม่ก็มานะคะ
เราเลี้ยง
ดูคนบอกว่ามีเรือพันด้านล่างเป็นเขา
ทำไมขึ้นสูงจังอ่ะ เราขึ้นสูงมากเลย
ไม่สูงหรอกแค่นิดเดียวแต่ข้างบนสูงกว่า ข้างบนสูงกว่า
มีลมด้วยมีลม
ดูหน้าแต่ละคนกลัวไหม
มีลมด้วยอ่ะ
ดูไม่พูดเสียวอยู่
เสียวที่แบบไม่รู้สึกอ่ะ
เราอย่าไปสนใจข้างล่างเราสนใจวิวข้างหน้า
กลัว
ทำดีมากเลยอ่ะ อันนี้คือสะพานอะไรไม่รู้ น่ากลัวมากอันนี้กลัวมาก ปราสาทนอยสวายสไตน์
ไม่สูงเลยนะ
ปราสาทนี้เพิ่งเคยไปมาแล้วนะนอยสวายสไตน์ที่ของจริงอ่ะ เฮ้ยประเทศไทยปะเนี่ยมีช้างด้วย
ประเทศไทยที่ไหนมีภูเขา
ว้าวมีกลิ่นดินด้วยกำแพงเมืองจีนก็มาจ้า
ไม่กินอ่ะ
กลิ่นธรรมชาติไงลูกกลิ่นธรรมชาติกำแพงเมืองจีน เอาซัง
ขาชาหมดแล้ว
จะโดนขาจะโดน
ไม่น่าเขาถึงไม่ให้โอซองเล่น
โอ้ทัชมาฮาล
ดูในวิดีโอเหมือนกับว่าแบบมันไม่น่ากลัวนะเว้ยแต่ว่าขาสั่นเว้ยดูดิขา
อันนี้ ไม่ได้อ่ะมีบอลลูนด้วยอ่ะ เจ๋งมาก
ใครคิดมาได้วะเนี่ย
เออ โอ้ยประเทศไทยประเทศไทยปะเนี่ยเกาะหมาปะเนี่ย
ไม่ใช่เปล่า
ไม่ใช่ลงไปแล้วมาทีหลังปะ
เอ้ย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 เราจะไปในน้ำแล้ว
ขาบิน ว้าวอุ้ยอุ้ยเสียวอ่ะ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
อันนี้เสียวอันนี้เสียวอันนี้ไม่เสียวอันนี้เสียว
เอ้ยไปทะเลไปทะเล โอ้หอยเฟล
สวยอ่ะ ล้มล้มล้ม อุ้ยล้ม มันเอียงลงปะมันเอียงลงไหม
ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
แม่ ไหนอ่ะ
โอ้ยมีผู้ด้วย
3 โมงเช้าช่วยด้วย พอแล้ว อันนี้แมว
กล้าเล่นไหมคะคุณ
ไม่ก็
ส่วนดิฉันไม่ใช่ไม่กล้านะคะแต่ว่าปวดขาค่ะ เต็มเลยค่ะอร่อยไหมคะอาจารย์
อร่อยไหมคะชอง
อร่อยไหมลูก
อร่อย
อร่อยค่ะ
กินไอติม
ไม่หันหน้ากล้องเลย พี่กุ้งกินเนื้อเหรอ
เออว่ะหมูหรือเนื้อวะ
ไหนขอดูหน่อย
Holding on to this, still trying to think. How long has it been since we called it quits and went our separate ways? How many days? 'Cause they all feel the same. I know I can't turn back time, but sometimes I find myself living in the past, just reminiscing of what couldn't last and how it takes me back.
อ่ะพี่กุ้งมาเนี่ย
เขาไล่มา
I never wanted to know how much he makes
เด็ก
3 คน
you laugh. I've spent all of this time having the time of your life. Through all these dance floors, remind you of a love that's dead. Just like a song you can't seem to I've fallen off the scene. Don't think that I've been so far away from love like this, and I feel my heart caving in, fading out to black. Somehow I just can't let go. Well, lo and behold, I'm losing my soul the more I hold you in my hand. Oh, this has to end, let it fade away. I never wanted to know how much he makes you laugh. Out spending all of his dough, having the time of your life. To all these dance floors remind you of the life.